เป็นซุ้มมะระนะคะ นี่ค่ะ ว้าว กระถิน ปลูกอยู่ประเทศเยอรมันนะคะ อยู่บ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เต้วจะพาเดินทางไปประเทศเยอรมนีนะคะ เมืองที่เต้วไปใช้เวลาเดินทางประมาณ สามชั่วโมงครึ่ง ระหว่างทางเราก็พักกินข้าวเข้าห้องน้ำกันนะคะ เต้วก็ห่อข้าวเหนียวหมูทอดมาด้วยจ้า มากินข้าวเหนียวหมูทอดกับน้องอลันเด้อพี่น้อง อ่ะข้าวเหนียวลูก ข้าวเหนียวกับหมู ครับ ข้าวเหนียวหมูทอดของเราจ้า กินข้าวเสร็จแล้วเราเดินทางกันต่อเลยค่ะ แต้วก็เดินทางมาถึงประเทศเยอรมนีแล้วนะคะ มาถึงบ้านเพื่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวแต้วจะพาไปชมสวนผักนะคะ สวนผักคนไทยในเยอรมันปลูกผักไทยหลายชนิดเลยค่ะ มะเดื่อเหรอลูก มะเดื่อหล่นนะครับ อันนี้เป็นต้นมะเดื่อฝรั่งนะคะ ลูกมะเดื่อฝรั่งนะคะ มะเดื่อ มะเดื่อ ตรงนั้นนะคะเป็นมะระนะคะ เดี๋ยวแต้วจะพาไปดูมะระนะคะ เป็นซุ้มมะระนะคะ นี่ค่ะ ว้าว อลันเห็นมะระไหมลูก นี่ไง กึกกึก <laughs> นี่นะคะมะระอีกหนึ่งลูก อืม โอ้ มีหลายลูกเลยค่ะ ครับ แต่ ยอดมะระ โอ้โห มะระลูกนี้ เหลือง ลูกใหญ่กำลังจะสุกเลยค่ะ ว้าว ตรงนี้ก็มีอีกนะคะ ลูกเล็กๆ แล้วก็ โอ้ ตรงนี้ก็มีอีกค่ะ ตรงนี้ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ มีบ่จ๊ะ อารันทำอะไรครับ ถอนหญ้าเหรอลูก ครับ อืม เก่งจังเลยลูก โอ้ย ถอนหญ้า เก่งจังเลยครับ โอเค เก่งมากเลยครับ อันนี้คือแอปเปิลนะคะ แอปเปิลพันธุ์ลูกเล็กๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาน้องอลันมาเก็บ ลูกแอปเปิลนะคะ ลูกไหนที่ที่เน่านะคะ ที่เสียก็จะเก็บไปทิ้งนะคะ ลูกไหนที่กินได้นะคะ เราก็จะเก็บไปกินนะคะ ตรงนี้ก็มีต้นลูกท้อนะคะ จะลูกคล้ายๆต้น จะลูกคล้ายๆลูกแอปเปิลนะคะ แต่ว่าจะมีลักษณะเป็นขนๆนะคะ ตรงนี้ก็มีฟักทองนะคะ ต้นฟักทองนะคะ นี่ค่ะ ลูกฟักทองกำลังเขียวๆลูกน้อยๆอยู่นะคะ ข้างล่างนี้เต็มเลยครับนี่ เก็บแอปเปิลเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องอลันจะพาไปชมสวนกันนะครับ
มาได้คิด
ครับ
มาได้คิด
ถ่ายรูปเลยลูก
มาได้
โอเค โอเค ต้นกะเพรานะคะ กะเพราไทยค่ะ กะเพราแดง กะเพราเขียว ตะไคร้ นี่คือผักแพรวนะคะ ผักแพรวของไทยเลยค่ะ ตรงนี้เป็นพริกนะคะ กำลังติดดอกติดลูกเลยค่ะ ตรงนี้เป็น ใบแมงลักนะคะ ผักอีตูของเรานั่นเองนะคะ ต้นโหระพานะคะ โหระพาไทยค่ะ กำลังเป็นดอกเลยค่ะ อ่ากระถิน กระถิน
อาทิตย์
กระถิน
อาทิตย์
อาลัน หัวเราะให้ฟังหน่อย กระถินจ้า กระถิน กระถินอยู่ประเทศเยอรมัน กระถินจ้ากระถิน ภาษาอีสานนะคะ บ้านแต้วนะคะ ที่ร้อยเอ็ดเรียกผักกระเฉดนะคะ ต้นผักกระเฉดต้นนี้นะคะ ปลูกที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ เราก็เอาต้นผักกระเฉดมาวางไว้ข้างนอกให้โดนแดดโดนฝนได้ค่ะ พอถึงหน้าหนาวเราต้องเอาเข้าบ้าน เพราะว่าต้นอันนี้นะคะจะไม่ทนหนาว ถ้าโดนหิมะนี่ก็อาจจะตายได้นะคะ สวนนี้มีทุกอย่างจริงๆค่ะ แม้กระทั่งตำลึงก็มีนะคะ ผักตำลึงค่ะ แต่ว่าดีมากๆเลยนะคะ มีผักไทยกินที่ต่างแดน นี่คือต้นเก๋ากี้นะคะ นี่ค่ะเหมือนพริกเลย น่าจะลองเก็บ เดี๋ยวเราไปสอยแอปเปิลกันต่อนะคะ แต้วจะเก็บแอปเปิลกลับบ้านด้วยนะคะ แอปเปิลต้นนี้ค่ะ หอมอร่อยนะคะ ลูกเล็กๆแต่ว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ปีที่แต้วท้องนะคะ แต้วก็มาเล่นบ้านพี่เขานะคะ แล้วก็มาเก็บแอปเปิล ปีนี้มีน้องอลันมาเก็บแอปเปิลด้วยค่ะ ว่างนะ เอา
Sehr gut.
วางเบาๆนะลูก ชมสวนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านกันเลยค่ะ รอบๆหมู่บ้านนะคะ มีทะเลสาบแล้วก็มีที่ให้ตกปลาด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้แต้วฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง และเลือกคำว่าทั้งหมด เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ